สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเส้นทางมหามงคล หลวงตาชื่นเรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่มีคนต่างให้ความสนใจเป็นจำนวนมากหลังหลวงตาชื่นหรือหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒิโทขณะกำลังเดินธุดงค์ระหว่างเส้นทางภาคเหนือกับภาคอีสานทำให้มีญาติโยมหลายคนได้แวะกราบนิมนต์ให้ขึ้นรถและถวายปัจจัยแต่หลวงตาชื่นไม่ขอรับการถวายปัจจัยขอรับถวายเพียงแค่น้ำเปล่าพร้อมระบุว่าได้ปฏิบัติธรรมกรรมฐานแสวงบุญจาริกธรรมตามรอยพระเกจิชื่อดังคือหลวงปู่มั่นเพื่อหาความสงบสุขในชีวิตจึงไม่ขอรับปัจจัยเพื่อเข้าถึงสัจธรรมของชีวิตยิ่งทำให้ผู้พบเห็นและทราบข่าวเกิดความศรัทธานั้นโดยหลวงตาชื่นได้เดินธุดงค์จนถึงจังหวัดจันทบุรีโดยมีชาวจันทร์แห่กราบไหว้หลวงตาบุญชื่นพระปฏิบัติกรรมฐานสายหลวงปู่มั่นเดินธุดงค์ด้วยเท้าเปล่าผ่านจังหวัดจันทบุรีมุ่งหน้าสู่จังหวัดสระแก้วมีชาวจันทบุรีจำนวนมากที่ทราบข่าวต่างมาดักรอริมทางกราบไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคลหลวงตาบุญชื่นไม่ขอรับการถวายปัจจัยรวมถึงสิ่งของนอกจากขอรับถวายเพียงแค่น้ำเปล่าเท่านั้นซึ่งนอกจากนี้ยังได้มีชาวบ้านหลายคนได้เอาตัวเลขที่เกี่ยวกับหลวงตาชื่นไปเสี่ยงดวงในงวดที่จะถึงนี้ด้วยนั่นก็คือตัวเลขอายุของหลวงตาซึ่งหลวงตามีอายุ เจ็ดสิบสอง ปีเดินธุดงค์ด้วยเท้าบนถนนสาย สามหนึ่งเจ็ด จันทบุรีสระแก้วซึ่งตัวเลขที่ชาวบ้านเอาไปเสี่ยงดวงกันก็คือเลข เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด เจ็ดสองสองเจ็ด และตัวเลขสามตัวก็คือ สามเจ็ดหนึ่ง ฟังอีกครั้งนะคะ เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด เจ็ดสองสองเจ็ด และตัวเลข สามเจ็ดหนึ่ง ค่ะงวดนี้ก็ขอให้โชคดีกันทุกคนนะคะขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ